สวัสดีครับผมนาะยชัชวานพนรักครับสอบดิสเตอคอร์หลักสูตร GOC รุ่นที่4ทับ6 4โรงเรียนสยามการเดินเรือครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ This is Makassar This is Makassar This is Makassar คอซ้ายปะปะ November Echo Mike MMSI 5 9 0 9 8 0 0 2 day, el, asa, ai, Papa, November, Echo, m มเดียมอเตอร์เวเซลมาคาซาคอซายปะปะนเวเบอร์เอ็กโคกม MMSI 590980002 หมายโพซิชันละติจูด 07°14.5' นอตลองติจูด 1000°42.6' นอตเวียร์ไฟล์ออนบอร์ดและสิงกิ้งดีเควส์อิมเมดิเอตเอซิทเทนอีแฮม24คนออนบอร์ดเซย์ลอด and visibility eight miles over.